ไงจำได้ไหม
โอ้ยอันนี้โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ใครไม่ดอก
โทรศัพท์พ่อเหรอ
ใช่
ทำไมทำไมงูแบบนี้
<laughs> เล่นด้วยไหม เล่นด้วยไหม อืมใช่ เอ้ยเอ้ยไปเร็ววิ่ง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 เฮ้ยมาป่าหรือเปล่าลูก
น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
ขนมอ่ะ
อยากซื้อขนมเหรอคะไปเดี๋ยวพ่อพาค่อยพาไป
อะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวไปด้วยกันนะลูกพาไป อันนี้เป็นหมู่บ้านของ หมู่บ้านของแม่น้องไวลีน
พ่อมาไม่ พ่อไปซื้อขนม
ไปด้วยกัน เดี๋ยวก่อนไปเที่ยวกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปเดี๋ยวพ่อกลับมาหาไปซื้อ
ไม่ได้กลับมา
อันนี้น้องไวลีนจะไปไหนคะลูก อ้าวเขาไม่เดินมาข้างหน้าเขาไม่หันหน้าเดินเหรอ หันหน้าเดินสิ
เหมือนพ่อเลยอ่ะ
อ้าว อ้าวเขาหันหน้าแล้ว หันหน้ามาที่ลูก หลังเดินได้ไงรถมา หันหน้าสิเลยหันหน้าเดิน น้องลีหันหน้าเดิน เฮ้ยมาป่ามั่งนี้ <laughs> มาไม่แข่งกันไหมใครไปถึงบ้านตะเปงก่อนกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องลีนวิ่งไวมากเลย
ตกก็ล้มอีกนะ
เออเดี๋ยวก็ล้มอีกนะ อืมอร่อยไหม
อืม
กินแต่ขนมใช่ไหม
อืม
กินข้าวบ้างไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว นี่สูงมากนะครับขึ้นเนินลงมาแล้ว เฮ้ยไกล ไกล
ทำไงอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวมันจะล้มไง
เหรอ
ใช่
มันล้มเหมือนหนูที่ร้องไห้ตอนไหนอ่ะ
ที่ตอนนั้นแหละที่ตอนร้องไห้ เดินเที่ยวชมบ้านนะครับน้องดิน เดินเที่ยวชมบ้าน <laughs> ตรงนี้รถมารีบมาให้แล้วลูก ลินโอไวไวไวโอลิน เดินกลางถนนเลยเหรอลูก
อะไรนะ
เดินกลางถนนเลยเหรอคะ
อะไรนะ
เดินกลางถนนเลยเหรอ เดินกลางถนนเลยเหรอคะลูก
พ่อเอาเงินมา
ทำไม
พ่อเอาตัว
เนี่ยเดินกลางถนนเลยเหรอคะลูก
พ่อเอาตัวไป
อ่ะไปไป
เอาตัวสับมา
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค